ທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. โอ้ งามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เตอะ
ເປັນຈັ່ງໃດ ງາມຢູ່ບໍ່?
ງາມ. ຖ້າວ່າມີເງິນກໍຢາກເຮັດແບບນີ້ຄືກັນເດ້. ແມ່ນ ງາມເດ້.
ງາມບໍ່?
ຖ້າ
ເນາະ.
ແມ່ນໆ ເຮືອນງາມ ເຮືອນນ້ອງເຕ້ຍນະ ຄືວ່າແຫຼະ ກໍງາມຄືນ້ອງເຕ້ຍນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ໂຕ ຮອດແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຮອດເຮືອນທາງເຮືອນນ້ອງເຕ້ຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂຕ ແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາບັດນີ້ເນາະ. ໂຕ ກາບສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ບໍ່ວ່າຈະເປັນພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງໄທ ຝັ່ງລາວ ທາງຕ່າງປະເທດ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກທ່ານເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວສາລີອຸທຸມພອນອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂຕ ມາມື້ນີ້ກໍເຮືອນນ້ອງເຕ້ຍກໍແລ້ວໆແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາກັບຫົວໜ້າທີມງານເຮົາຄືບ່າວແສນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຈັ່ງໃດເນາະ ໄປຖາມທາງຫົວໜ້າເພິ່ນກ່ອນ. ໂອ້ຍ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <laughs> ຍັງບໍ່ທັນປິດລົດຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
<laughs> ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ພາບ່າວສາລີມາເຮືອນນ້ອງເຕ້ຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຢ້ຽມມາຢາມກ່ອນ ບໍ່ໄດ້ມາຫຼາຍມື້ແລ້ວ ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ. ພວກນ້ອງເຕ້ຍເພິ່ນກໍລົງໄປຖ້າຢູ່ເຮືອນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍເນາະພີ່ນ້ອງ.
ເປັນຈັ່ງໃດເດ້ເຮືອນນ້ອງເຕ້ຍເນາະ. ມີແຕ່ຊິຕຽມ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຕຽມພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພຸ້ນແຫຼະ ອັນ ເຮົາໄດ້ອັນອອກພັນສາເນາະ.
ອອກພັນສາເນາະ.
ອອກພັນສາຈະຊິແຈ້ງເພີ່ມເຕີມອີກວ່າຊິຂຶ້ນມື້ໃດເນາະ. ກັບງົບຂຶ້ນເຮືອນເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ມີແລ້ວຕອນນີ້ກໍ <laughs> ຍັງບໍ່ໄດ້ມີງົບຂຶ້ນເຮືອນຂຶ້ນຊານໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຖ້າບໍ່ມີກໍພຸ້ນແຫຼະ ໃຫ້ທາງແມ່ຕູ້ເພິ່ນພຸ້ນແຫຼະຈັດການເນາະ. ອັນໃດທີ່ວ່າມື້ຂຶ້ນເຮືອນຂຶ້ນຊານ ມື້ໃດມັນຈົບງາມກໍໃຫ້ເພິ່ນຂຶ້ນເອົາເນາະ. ຂຶ້ນແບບງ່າຍໆ ແບບບ້ານເຮົານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ເປັນພິທີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮືອນໃໝ່ເນາະ ງາມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນຈັ່ງໃດ ເຈົ້າເຄີຍອັນເຫັນຢູ່ບໍ່ໃນຄລິບຂ້ອຍ?
ບໍ່ ຫາກໍເຄີຍເຫັນນຳອິດເດ້ນີ້.
ຫາກໍເຄີຍເຫັນບໍ່?
ແມ່ນ.
<laughs> ງາມຢູ່ບໍ່ ເປັນຈັ່ງໃດ?
ໂອ້ ງາມເດ້.
ໄປຖາມນ້ອງເຕ້ຍເພິ່ນດູ.
ໄປຖາມນ້ອງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຖາມເພິ່ນດູວ່າເປັນຈັ່ງໃດ.
ໂອ້
ວ່າຈັ່ງໃດ?
ໄປຫາທາງນ້ອງເຕ້ຍກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ນີ້ກໍເປັນເຮືອນນ້ອງເຕ້ຍພີ່ນ້ອງ.
โดย สบายดีน้องเตี้ย
สบายดี
โอ้ เฮือนน้องเตี้ยแล้วแหละเนาะ โอ้ มื้อใดขึ้นเฮือนน้องเตี้ยนี่
ยังบ่จัก
ยังบ่จักบ่ โดย อันนี้บ่าวขึ้นได้บ่นี่
ได้
เนาะ เดี๋ยวบ่าวขึ้นเบิ่งเนาะ พี่น้องเนาะ อ๋อ เด้อ พี่น้องเอ้ย ที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ งามเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อ เด้อ สองเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ เด้อ พี่น้องเอ้ย งาม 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 งามเหมือนน้องเตี้ยพี่น้องเฮือนกันเนาะ <laughs> เนาะ กว้างบ่ข้างในนี่น้องเตี้ย
ก็กว้างเติบ
กว้างเติบติ อ๋อ พี่น้องเอ้ย งาม งาม งามเนาะ เปิดได้บ่น้องเตี้ย เปิดได้บ่ มันบ่ถืกลูกไปยักบ่
ถืกนี่
ถืกบ่
ตัวนั้นน่ะ ตัวนี้ ตัวน้อยของมัน มาห้องตู้ห้องมันอยู่
ได้บ่ ได้บ่
ได้กัน นี่
ได้เนาะ ได้บ่ นั่น ได้แล้วพี่น้อง เออ ระวังหนีบเด้อ เด้อพี่น้องเนาะ ไงเนาะพี่น้อง โอ้ กว้าง กว้าง กว้างพี่น้องเลย โอ้
นี่เครื่องมันอยู่ในเล็กตะปู
อ๋อ
ปูน
เนาะพี่น้องเนาะ
เปิดบ่ได้ ประตูโฮงเยี่ยมมันเปิด อ๋อ อัดยาก
บ่เปิดก็ได้น้องเตี้ย อ๋อ ตัว ไป ไป เฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ กว้าง กว้างใหญ่พี่น้องเอ้ย
ห้องเฮา
ในห้องน้องเตี้ยบ่ตอนนี้
โดย
ใหญ่ส่ำกันบ่
ส่ำกัน
เนาะ ส่ำกันเนาะ ตัว อันนี้ไม้แป้นนี่เพิ่นเฮ็ดหยังน้องเตี้ย ไม้แป้น
ไม้แป้นก็ปะไว้
ปะไว้แล้ว แล้ว แล้วแหละติ อย่าว่ามีแนวเกาะเติมอีกนะ
ของเฮากะแจน้อย แจตัวนี้
ของน้องเตี้ยกะแจน้อย
ของน้องเตี้ยกะแจใหญ่
โดยเนาะ โอ้ โตพี่น้องเอ้ย งามๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ โอ้ โอ้ คักเนาะเตี้ยเนาะ เย็นคักเย็นคัก ไปๆ ไป ล็อกไว้ดีๆน้องเตี้ย ไปๆ ไปลงลุ่มบัดนี้ โอ้ คันไดสูงแท้นี่ บ่าวก็ย่านเด้นี่
เก้าขั้น
ฮะ เก้าขั้นพุ้นบ่ อ๋อ โต โอ้ บ่าวย่านความสูงนำเด้นี่ โต พี่น้องเอ้ย อาจารย์ทางน้องเตี้ยเพิ่น อ๋อ ปูนเหลือสอบเดียวนี่บ่
โดย ยังเหลือสอบเดียว
ยังเหลือสอบเดียว
โดย เพราะว่าเฮ็ดนั่นเด้
เฮ็ดอะไร คันไดนี่บ่
โดย
อ๋อ
ปูนเนาะ ก็บ่จักว่ามีจักสอบ
ปูนบ่ฮู้ว่ามีจักสอบ
เจ็ดบ่
เจ็ดสอบ
โดย
เจ็ดสอบแล้วมันเหลือสอบเดียวบ่
โดย
โดยเนาะ
บ่จัก บ่ฮู้ว่ามาจักสอบ
อ๋อ บ่จักว่ามีจักสอบ โดย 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 อ๋อ โต นั่นแหละพี่น้องเนาะ
เสานี่สุดท้าย
เสานี่บ่
โดย
อ๋อ
เสาสุดท้าย
เสาสุดท้าย
โดย เสาแรก เสาตัวนั้น
เสาแรก เสาตัวใด ตัวนี้บ่
ใกล้บันได
ใกล้กับคันได
โดย
อ๋อ ตัวทำอิฐนั่นบ่
โดย
โดยเนาะ
ทั้งเบิดนี่ก็ 12 เสา
12 เสา
โดย น็อตก็ยังบ่ว่าสิเบิดจักอัน
โดยเนาะ 12 เสาพี่น้องเอ้ย ตัวงามๆๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ
น็อตมันเบิดจัก
อ๋อ ตัว แต่ว่าบ่าวมีเงินก็บ่าวก็จะเฮ็ดเฮือนแบบนี้แหละนี่พี่น้องเอ้ย เฮือนคือน้องเตี้ยนี่งามพี่น้องเอ้ยเนาะ เด้องามๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
พระอาจารย์มักแบบนี้
พระอาจารย์มาให้เฮ็ดแบบนี้บ่
โดย
โดยเนาะอ๋องามเลย ขอบคุณทางพระอาจารย์เด้อเนาะโอ้เฮือนงามๆพี่น้องเอ้ย
ตัวแวนเฮาบ่เอาตัวแวน
แม่นบ่เอาบ่
โดยมันถูกแดดแหละ จับแล้วมันแตก
น้องเตี้ยก็ได้เอาไป เป็นไม้บ่
โดยแต่หมู่แล้วได้เงาเฮือนเฮาบัดนี้
โดยเนาะ
ได้เงาเฮือนเฮาเบิดนั่นล่ะ
โดย อันนี้นี่เฮือนไผจ้ะตัวนี้
เฮือนไอ้หมู่
อ๋อ
หม้องนี้แหละแม่ตู้มาปลูก
โดยโดยเนาะ
เราบอกให้มาเอาก็เลยไปเอาเลย เราเอาเหล็กตะปูมาให้ตั้งแต่อยู่เทิงเฮือน อยู่เทิงเฮือนแล้วพู้นแหละเราเอามาให้
โดย โต งามดีพี่น้องเอ้ย อันน้ำนี่เอือบไว้หยังอันเกินแอ้มไว้หยังยัน มีแนวขึ้นบ่
ได้
ระวังน้ำปากเด้อ เอามาเดี๋ยวบ่าวแอ้มไว้ให้ ต้องแอ้มไว้ก่อนเด้อๆเออระวังถึงมือเด้อ
เอาลูกมันเนาะ
ตัวงามๆพี่น้องเนาะ อันนี้ทางนั้นเฮือนไผซะน้องเตี้ยน่ะ กำลังเฮ็ดอยู่
เฮ็ดไอ้เตี้ย
อ๋อเฮือนอ้ายบ่ อ๋อตัวพี่น้องเนาะ กำลังเฮ็ดพี่น้องเอ้ย งามแฮงพี่น้องเอ้ย
ตู้ซิดเป็นคนเฮ็ด
อืม
ตู้ซิดได้เป็นคนเฮ็ดแหละ
ตู้ซิด
เลย
เนาะ
อันนี้ตู้ซิดเศร้าแล้วบ่ได้เฮ็ดเลย
โดยโดยเนาะ อันนั้นทางงบทางตู้ซิดเนาะที่เป็นคนเฮ็ดเนาะ
เลย เลย
โดยพี่น้องเนาะ เด้อพี่น้องเอ้ย งามแฮงพี่น้องเอ้ย
หลังคาสีส้มบ่
หลังคาสีส้ม
เลย
โอ้ งามไปอีกแบบเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่างามคือน้องเตี้ยนี่แหละพี่น้องเอ้ย
พระอาจารย์บอกว่า อันบ่แซนบอกว่าคือบ่เอาส้มเบิดโลดแล้วว่าบ่ว่า
เลย
มันสิเป็นบักเกี้ยงนะว่ะ
มันสิเป็นมะเกี้ยง
<laughs> มันส้มมัน
มันมักส้มเนาะ เออมันสีส้มติ
เลย
เด้อพี่น้องเนาะ ไปๆไปทางหาทางบ่แสนพู้นไป เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นให้น้องเตี้ยก็ดีมุกดีใจหลายๆเด้อขอบคุณทางพระอาจารย์เด้อพี่น้องเนาะ เด้อ สบายดี ไปจั่งใดต่อนี่
ฮะ จั่งใด
จั่งใดต่อ
เบิ่งได้บ่น้องเตี้ย เป็นจั่งใด
คือเก่า
คือเก่าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลง เออ เนาะ พี่น้องเอ้ยยังคือเก่าคือเดิมอยู่เนาะ ยังงามคือเก่าเนาะ อืมเป็นจั่งใดงามอยู่บ่
งาม
งาม
ถ้าว่ามีเงินก็อยากเฮ็ดแบบนี้คือกันเด้
เนาะ
แม่นนะงามเด้
งามบ่
ถ้า
เนาะ
แม่นๆเรือนงามเรือนน้องเตี้ยน่ะ
คักอยู่
คือว่าแหล้วก็งามคือน้องเตี้ยนี่แหละพี่น้องเอ้ย
<chuckles> งามคือคนคืองามคือเจ้าของเรือนนี่แหละเนาะ
<laughs> แม่น
เออพี่น้องเอ้ยเนาะ กินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้โอ้เป็นตาแซ่บแท้
อืม
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวก
โอ้เห็ดปวก
แกงหน่อไม้เห็ดปวก
ปวกจิก
ปวกจิก
อื
โอ้เห็ดปวกจิก
ม
ดอกจูมมันก็ดึงมาดึงมาแล้วแหละ
อืม
บ่ได้ยากเอามีดเจาะดึงเลย
บ่ได้เหลือบ่บ่ได้มีแหว่บ่บ่ได้มาต้อนบ่ได้บ่
เบิดแล้วแกง
เบิดแล้ว
มันมาแล้วก็ได้ไปหา
มื้อไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
อื่นบ่
มื้อวันอาทิตย์เด้นะ
บ่ได้ไป มื้อวันอาทิตย์เนาะ
แม่น ควัน
เนาะ บ่ลมออกแล้วบัดนี้เนาะ
อากาศเปลี่ยนนะพี่น้องเปลี่ยนไปพี่น้องอากาศเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนไปพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวพาน้องเตี้ยเพิ่นแวะซื้อขนม เอาบ่ขนม
<laughs>
เนาะ
อ่า
วันเสาร์พอดีมื้อนี้ก็ บ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ
มื้ออื่นก็บ่ได้ไปมื้ออื่นบ่
อือฮึ
จักแล้วน้องอุ่นไปเก็บเห็ด
อือฮึ
เก็บเห็ดเก็บมันได้เด้อมันได้เห็ดหลายๆโทรบอกว่าเด้อ
เอาตู้บ่ได้โทร
ฮะ
เอาตู้บ่ได้โทร
แม่นบ่
เราจะโทรว่ามันโทรศัพท์
โอ
โทร้ศัพท์เราก็ค้างแล้ว
ดีแล้ว
ลิ้นก็บ่ได้
ดีแล้ว
บ่มันบ่ได้เพมันค้าง แบบถ้าจ้ำ จ้ำเขาเพชรแล้วมันเลยไปจ้ำเขาอื่น มันไปเองมัน
เดี๋ยวนี้โทรบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
โทร ได้
โทรได้อยู่เนาะ
เขาจับโทรศัพท์เครื่องนั้นจังได้โทรได้
อืม
ตอนแรกมันก็ได้ เพื่อเราก็ลงปิดนิด
ขาด ลุงงูบ่อยู่เรือนเนาะ
เราก็ลิ้นโทรศัพท์บ่เป็นปิดนิดเลยเด้อ
พาวาสลีเพิ่นมาแวะเบิ่งเรือนน้องเตี้ยพี่น้องเนาะ
โดยพี่น้อง
<chuckles> ก็ยังบ่ได้มีหยังดอกว่าแต่ก็ที่ว่าแวะมาทางนี้แล้วก็มาเยี่ยมเบิ่งเนาะก็โอเคอยู่ยังคือเก่าพี่น้องเอ้ย เรามีแต่เอาหนังทางอื่นไว้เนาะ
อ่า
บ่ได้อื่นแล้ว
ยังบ่ได้บ่เด้
ได้กระเป๋าแต่ ไหน
ลุงบ่กินน่ะผัก
บ่
บ่มักแดง
มัก
ครบ ประตูเจ้ามาเยี่ยมกันอยู่บ่
แต่มาเยี่ยมเยี่ยมแต่
ຕົກແຕກເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນ ອາກາດປ່ຽນເດ້.
ອໍ ອອກມານອກ
ໂອ້ ລົມອອກນະ.
<laughs> ໄປໃສເນາະ ວ່າສະດີ
ໂດຍ ໂດຍເນາະ.
ນ້ອງເຕ້ຍເພິ່ນອອກໄປຊື້ເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມ.
ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຫາລູກນ້ອຍກ່ອນກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາຢູ່ເຮືອນເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໄປພີ່ນ້ອງເນາະ.
ສະບາຍດີເດີ
ສະບາຍດີເດີເນາະ.
ໂດຍ.
ນ້ອງເຕ້ຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ລຳລາປາຈາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ຂອບຄຸນທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເນາະ ທີ່ທາງພະອາຈານພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ລຳລາປາຈາກເດີ ຝາກກົດຕິດຕາມຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.